ใกล้มากเลยตรงนี้
เออ
ตรงนั้นก็คือประเทศเม็กซิโกแล้ว ทำไมคนจำนวนหนึ่งอ่ะถึงยอมที่จะเสี่ยงและยอมที่จะเสียเงินจำนวนเยอะนะ เพื่อที่จะลักลอบเข้ามาในประเทศอเมริกา สวัสดีค่ะทุกคนเฟิร์นนะคะ จาก Fernnzy Style ค่ะ
ประเทศอเมริกาเนี่ยก็คือมีความหลากหลายทางเชื้อชาติทางผู้คนสูงมากนะค่อนข้างมั่นใจว่าเราสามารถหาคนที่มาจากแต่ละทวีปในโลกคือหาได้ที่นี่
เชื้อชาติอืม ใช่ แล้วก็เหมือนเราอยู่ซานดิเอโกใช่ไหมทุกคน ก็ติดกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศเม็กซิโกเนอะคือรอบๆข้างเราอ่ะก็จะเป็นแบบพี่น้องชาวเม็กซิกันเนี่ยเยอะเนอะเข้าออกระหว่างประเทศอเมริกากับประเทศเม็กซิโก
ด่านตรวจคนเข้าเมืองระหว่างซานดิเอโกกับเม็กซิโกตรงนี้เนี่ยก็คือเขาว่าติดอันดับต้นๆนะที่มีความยุ่งมีความมีคนเข้าเข้าออกออกอ่ะเยอะที่สุด
อืม อืม ในโลกเลยใช่ไหม
อือหือ
อ่ะเธอลืมบอกเพื่อนๆไปเลยว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่โก
Border Field State Park ค่ะ
ใช่แล้ว
ก็คือเป็นเหมือนสวนสาธารณะนั่นแหละที่อยู่ติดทะเลแล้วก็อยู่ติดกับชายแดนประเทศเม็กซิโกด้วย
ซึ่งเมื่อกี้ตอนเราเดินมาทุกคนก็มีเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนนะเออ
ขี่รถเอ ที วี ลาดตระเวน
ใช่ คือไม่ใช่แค่ลาดตระเวนเฉพาะบนบก ทางอากาศก็มี
อืม อืม
ฮอได้บินกันปรึ้มเลยทุกคน กลับมาที่กำแพงเรากำแพงเราอ่ะ
อ่า
สร้างตั้งแต่สมัยรัฐบาลชุดที่แล้วเนอะรัฐบาลทรัมป์เนอะ
ใช่ของโดนัลด์ทรัมป์ก็ช่วงนั้นก็เป็นข่าวใหญ่โตอยู่นะอืมความยาวของกำแพงอ่ะก็คือหลายพันไมล์อาจจะจำตัวเลขไม่ได้ที่แน่ๆ
โด่งดังมาก จริง อืม ก็คือพูดง่ายก็คือก็คือกั้นระหว่างชายแดนของสองประเทศใช่ไหม
แต่ก็คือ ใช่ก็คือ
มีมีรัฐอะไรบ้างพี่โกะที่มีกำแพงเนี่ย
ก็คือเริ่มตั้งแต่แคลิฟอร์เนียใช่ไหมแล้วก็ไล่ยาวไปจนอาริโซนานิวเม็กซิโกแล้วก็ไปจบที่เท็กซัส
อ่า อ่าฮะ ใกล้มากเลยตรงนี้
เออ
ตรงนั้นก็คือประเทศเม็กซิโกแล้ว
อยากไปยืนเกาะกำแพงบ้างนะแต่ว่า
แล้วเขาไม่ให้เข้านะ
เออเขาห้ามเขาห้าม
เขามีป้ายอยู่ไม่ให้เข้า
ผ่านตรงจุดนี้เข้าไป
ใช่ ส่วนสาธารณะที่เรามา state park ตรงนี้ใช่ไหมทุกคน เขาก็มีที่ให้ปิกนิก แล้วก็ปิ้งย่างบาร์บีคิวตรงนั้นด้วย
อืม
มีห้องน้ำให้บริการ มีถังขยะ
อืม
คือมีเรียบร้อย ก็คือจะเห็นวิวทะเลข้างล่าง แล้วก็เห็นวิวกำแพ
แล้วก็ กำแพง
ง <laughs> เมื่อหลายปีที่แล้วที่เฟิร์น search ข้อมูลอะรถสามารถเข้ามาได้ถึงใกล้ๆตรงนี้เลย
อืมอืม
ตอนนี้คือปิด คือถ้าอยากจะมาก็คือต้องเดินเข้าอย่างเดียว คือฝั่งนู้นนะคึกคักเหมือนแบบเหมือนชายหาดชะอำพัทยาบ้านเลยนะ มีตั้งเต็นท์มีเล่นวอลเลย์บอล คือดูแบบคึกคืนน่ะ แล้วก็มีคนมาตรงกำแพงด้วยนะ
อืม
เออแต่ในขณะที่ฝั่งอเมริกานั้นก็คือแบบดู
จะเข้มงวดไปไหนอ่ะคือแบบว่า
เออดูเคร่งเครียดเข้มงวดเงียบเหงา
เรา อืมเรารู้นะว่าเขาห้ามเข้าแต่คือแบบโอ้เรายังไม่ทันเดินใกล้เลยนะรถตำรวจอ่ะคือมาแบบอ่ะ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 แล้วนะ
ใช่ เพราะว่าก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่มากับเราที่เดินแบบมาตามๆเรา เขาก็รถเจ้าที่ก็รีบมาขวางเลยว่า ห้ามเข้าไปเด็ดขาด <laughs> เฟิร์นว่านะทุกคนคือต่อให้มีกำแพงเนี่ยยาวมาก มีกล้องวงจรปิดเยอะขนาดไหนมาแต่มันก็ยังมีปัญหาคนเนี่ยแอบลักลอบเข้ามาอยู่ดีเนาะ
อา ก็เหมือนเป็นปัญหาที่ก็มีมายาวนานมากแล้วนะ แล้วก็
อืม
อืม ใคร ๆ ก็รู้อะว่าแบบเขาอะแบบอยากจะข้ามมาอเมริกา
ใช่ ใช่
แค่ไหนอืม
ถูก ซึ่งเราสองคนอ่ะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์เพื่อนๆชาวเม็กซิกันอ่ะเขาก็เปิดใจนะคุยกับเราว่ามันมีกี่วิธีกี่ช่องทางที่สามารถที่จะลักลอบเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย วิธีแรกเลยก็คือการทำเอกสารปลอมพาสปอร์ตปลอมกรีนการ์ดปลอม
อืม
แล้วก็ผ่านเข้ามาทางคนใช่
ตรวจคนเข้าเมืองปกติ
ถูกปัญหาก็คือเรามีคำถามทุกคนว่าเจ้าหน้าที่ตรวจไม่รู้หรอว่านี่คือของปลอม คือเราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะ คือเขาเล่ามาให้เราฟัง
อืม เออ
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือมาตามช่องทางธรรมชาติ
ไม่ว่าจะขุดหลุมลอดใต้กำแพง หรือว่าจะเดินข้ามเขามาก็ตาม
อืม
อย่างเงี้ย
ใช่
ไม่ว่าจะวิธีไหนอะ พวกเขาก็ต้องจ่ายตังค์ให้ไม่ว่าจะเป็นนายหน้า
ใช่ถูก
หรือเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องคือจ่ายตังค์เพื่อให้คนเหล่านั้นน่ะพาข้ามอืม
ใช่ พาเข้ามา ซึ่งเขาไม่ได้การันตีนะทุกคนว่าจ่ายตังค์มาแล้วแล้วอยู่จะได้เข้ามา คือถ้ามีตำรวจมีเจ้าหน้าที่มาจับได้ก็ส่งกลับจ้ะ
No refund ไม่มีเงินไม่มี
no refund
ไม่มีคืนเงินนะจ๊ะ <chuckles>
ใช่ แล้วก็เราก็มีโอกาสไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์พิเศษเลยทุกคน เพื่อนของเพื่อนละกันนะพูดอย่างนี้ เขาอะเคยเข้าเมืองมาวิธีหนึ่ง แต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเกือบ ยี่สิบ ปีนะทุกคน ก็คือการข้ามภูเขามาเขาเดินข้ามภูเขามาเกือบ ห้า วัน พอข้ามมาเสร็จมาอยู่ในฝั่งอเมริกาเนี่ย เขาก็จะไปพักในเป็นเหมือนบ้านพักเป็น safe house เนอะ
แต่ตอนที่เขาเดินข้ามมาอะ เขาบอกว่าเขาไม่ได้กินอะไรเลยนะนอกจากน้ำ
นอกจากน้ำเปล่า
เออ แล้วก็ต้องนอนแบบนอนกลางดินเออกลางป่าแบบนอนขด
นอนกลางป่าทุกคน
ไม่ได้มีเต็นท์
ใช่
มีที่นอนดี
ไม่มีเลยเลย
ๆก็ เออ
แล้วก็ต้องแอบด้วยเพราะว่าก็จะมีฮอแบบสำรวจอยู่ตลอดเวลา แล้วพอมาพักไว้ที่ safe house เนี่ยก็จะมีเป็นรถ truck รถบรรทุกอะทุกคนมารับพวกเขาเขาบอกว่าคนในบ้านตอนนั้นประมาณ สามสิบ คน แต่รถบรรทุกก็เล็กมาก
อืม
แล้วก็ทุกคนอะรวมตัวอยู่ในรถบรรทุกเขาบอกว่าตอนนั้นอะคือมันร้อนมาก อากาศแทบไม่มีให้หายใจ แล้วเขาก็เลยตะโกนบอกคนขับรถว่า
อืม
เฮ้ยเธอมันร้อนมาก คนขับรถเนี่ยตะโกนกลับมาว่า shut the up just be quiet คือแบบหยุดปากหุบปากเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่านาทีนั้นน่ะเขารู้เลยว่าฉันตายแน่นอนสรุปแต่สรุปคือเขาไม่ตายนะทุกคน
เออ ไม่งั้นเขา เขาจะมาเล่าให้เราฟังได้ไง <chuckles>
ใช่คือเขาไม่ตายนะคือมันจะบอกว่ามันไม่ใช่ทุกๆคนน่ะที่จะโชคดีแบบนี้
ใช่ยัง
เออเพราะว่ามันก็ปีที่แล้วป้าที่เท็กซัสป่ะพี่กบ
ใช่ อืม ที่ Texas คือมีข่าว อันนี้เป็นข่าวใหญ่ของปีที่แล้วเหมือนกันนะว่าแบบมีรถที่แบบแอบขนคนเข้าเมืองผิดกฎหมายแบบเนี้ยแหละ
อืม อ่า
เจอว่าคนตายในนั้นน่ะเกือบ หกสิบ คน เพราะว่าขาดอากาศหายใจ
หดหู่มากเลยเนาะ
อืม ตอนนี้เราย้ายกันมาอยู่ที่ร้านอาหารเม็กซิกันที่ชื่อว่า
เม็กซิกัน
The Cabeza El Unico ประมาณนี้แล้วกันนะ <laughs> อันนี้คืออาหารที่เราสั่งกันมาทั้งหมดก็คือตรงนี้อันแรกก็คือเป็นทาโก้ทาโก้ก็คือเป็นแผ่นแป้งแผ่นแป้งนี้เป็นแผ่นแป้งข้าวโพด corn tortilla ก็คือ
เริ่มจากขวามือก่อนเลยพี่โก
ขวามืออันนี้ก็คือเป็น
ลิ้นวัว
ลิ้นวัว
ตรงกลาง
ตรงกลางเป็น
สมองวัว
สมองวัวนี่เป็นสมองเป็นตอนเลยค่ะแล้วก็อันสุดท้ายคือ
และซ้ายมือ ผ้าขี้ริ้ว
อืมโอเคไปที่ของโปรดน้องบีนะ
ใช
อันนี้ก็คือเป็นถั่วบดของสไตล์เม็กซิกันเขาละกันแล้วก็
่ อ่าแล้วต่อมา
อันนี้เป็นซุปเนื้อเขาบอกว่าเป็น signature ของเจ้าของร้านเลยก็เดี๋ยวต้องมาลองกัน
เขาก็บีบมะนาวลงไปใช่ไหม
อืมเป็นเหมือนซอสพริกเปรี้ยวๆ
แล้วเขาก็มีแผ่นอะไรไหมคะพี่โกคะ
เป็นแผ่นแป้งชาวเม็กซิกันต้องกินทุกอย่างกับแผ่นแป้ง
เออ แล้วก็ต้องมีมะนาวด้วยเนาะ
ใช่มะนาวชาวเม็กซิกันชอบความเปรี้ยว
เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย
นี่ซุปต้องกินร้อนๆนะมีลองอ่ะลองต้มเนื้อสไตล์บ้านเราอะ
ซุป ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บเออ
อืม
ได้ไหม
อืม มะนาว
มะนาว
มะนาวคือเด็ดเลยทุกคน อื้อหือ เฮ้ย อันนี้ผ่านอันนี้อร่อยมาก
หรอ อร่อยจริงเหรอ
ดูสิ
เอาพริกเอาพริกเพิ่มได้นะ
อืม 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 แซ่บ
ขอขอลองบ้าง
อืม แซ่บเลยแซ่บ อืม
อืมอืมอืม
แซ่บ ลิ้น อื้อหือ
เคยถามเพื่อนว่ามีวิธีไหนไหมที่กินทาโก้ให้ไม่เลอะเทอะไม่เปื้อน
ไม่มี ในของทั้งหมดนะเฟิร์นว่าซุปเด็ดคือ number one อื้อหือ สั่งกลับบ้านเถอะ
ขอข้าว
จากเมื่อกี้ที่เฟิร์นพาเพื่อนๆไปดูตรงกำแพงที่คั่นระหว่างชายแดนประเทศเม็กซิโกกับประเทศอเมริกา
อืม
เพื่อนๆคิดเหมือนเฟิร์นไหมว่าทำไมคนจำนวนหนึ่งอ่ะถึงยอมที่จะเสี่ยงและยอมที่จะเสียเงินจำนวนเยอะนะเพื่อที่จะลักลอบเข้ามาในประเทศอเมริกาอะอะไรคือเหตุผลหลัก
พี่ว่าโอกาสและความหวังคือหวังที่จะได้รับโอกาสที่มันดีกว่าเดิมที่มันดีกว่าจากที่เขาจากมาคนเหล่านั้นอ่ะเขาก็อาจจะแค่คิดนั่นแหละว่าถ้าเขาทำงานหนักได้ตังค์เยอะตัวเขาเองก็จะมีชีวิตที่ดีรวมถึงมันไม่ใช่แค่เขาแต่หมายถึงว่าคนที่ใช่คนที่อยู่ข้างหลังเขาอะไรอย่างนี้
อืม มีเงิน ครอบครัว อ๋อก็จริงนะอืมเอาจริงๆป่ะแต่เฟิร์นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของโอกาสแล้วก็ความหวัง
อืม อืม
อาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาไหมด้วยอ่ะ
ก็ก็อาจจะด้วยนะ
เออ
เออเพราะว่าพี่เคยดูสารคดีว่าแบบเด็กฝั่งนู้นอะเม็กซิโกเขาอะยอมที่จะมาต่อแถวเพื่อจะข้ามพรมแดนอะวันละแบบชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงทุกวันเพื่อจะมาเรียนฝั่งอเมริกา
เพื่อ อ๋อเหรอ
อืม
คือในคลิปเนี่ยทุกคนคือเฟิร์นกับพี่โกะเราไม่ได้สนับสนุนหรือเห็นด้วยกับคนกลุ่มนี้ที่เขาได้ลักลอบเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมาย แต่เฟิร์นอยากจะเสนอมุมมองอีกมุมมองหนึ่งละกัน คือมันก็มีคนบางคนที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัว ยอมเสียสละตัวเองเนาะมาทำงานมาใช้แรงงาน เพื่อส่งเงินไปสร้างบ้าน ส่งเงินให้ลูกตัวเองเนี่ยไปเรียนโรงเรียนที่ดีที่สุดในเมืองเมืองนั้น คือเฟิร์นจะบอกว่าไม่มีใครหรอกทุกคนที่ไม่อยากจะมีชีวิตที่มันดีกว่าเดิม ทุกคนมีความหวัง ทุกคนอยากได้โอกาสดีๆในชีวิตเอาเป็นว่าใครชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์นกับพี่กบด้วยนะคะ หรือคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือมีมุมมองอะไรที่อาจจะแตกต่างไปกับเฟิร์นหรือเปล่า เรามาคุยกันได้อ่ะวันนี้ลาไปก่อนทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ